Traveling to Eichenwald.
ไอ้ด่านใหม่ ได้เลยด่านนี้ เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน Overwatch กันเหมือนเดิมนะครับ อยู่กับผมนุ่งอามคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือทำไมต้องนุ่งอามด้วย มาในวันนี้มาดูว่าเราจะได้มาเล่นตัวอะไรนะครับ ถ้ามีตำแหน่งอะไรเหลือเราก็จะเล่นตอนนั้นแหละนะครับ
Prepare to attack.
อาเหมยมาแล้วคนแรกครับ อยากเล่น support นะใจจริงในวันนี้เนี่ย เขาเป็น Widowmaker ได้ไหม แต่ว่าด่านนี้คงไม่เหมาะกับ Widowmaker ครับ มีคนขอเข้ามาเยอะนะว่าอยากให้ผมเล่น Widowmaker แต่ว่าเรามาเล่น Mercy ดีกว่า เป็น support นะครับ ฝั่งเราเป็นฝั่งอะไรนะ ฝั่ง Attack นะครับ ก็ต้องมี support เธอมีแท้งของเธอ ฉันมี sup ของฉัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาต เปิดขวด ชื่นใจ ทำไมแล้วซาเลียไม่เปลี่ยนเป็น 76 เนี่ย เหลือแท้งคนเดียว ชิบหายแล้ว ไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะตามซับฮีโร่ฮอกนะครับ โอ้โห เปิดเราแรกมันก็พาล่า RPG ลงหน้าเลยชิบหายโอเคเหมย เจ็บ หิวหิวหิว I need healing โอ้ย จังแกรดจังแกรดจังโอ้ยตาย โอ้เลยวะ ไม่แค่เราซดต่อ มันคือน้ำผลไม้ครับ น้ำเชอรี่ดีๆนี่เอง หมดขวด โอ้ฝั่งนั้นหยิบมาเป็นไรฮาร์ดครับ แล้วเราไม่ค่อยมีด้วย โอ้โหเพื่อนตาย โอ้เฮ้ย นี่ขวดที่2นะวันนี้ คือไม่รู้เป็นไรนะครับ คนส่วนใหญ่ เป็นเหมือนผมหรือเปล่า เวลาผมอัดคลิปตอนผมเวลาปกติไว้คุณ ทั้งวันเวลาผมอัดคลิปคลิปนั้นจะไม่สนุกแต่ว่าถ้าผมอดนอนหรือแบบไม่ได้นอนแบบ เกิน 20 ชั่วโมง แล้วมาอัดคลิปคลิปมันจะเป็นอะไรที่โคตร หรือว่ากูเมาวะ โอ้พี่ฮีโร่ทอกตาย มาฮีโร่เดวดายเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆอะ โอเคผม damage ให้พี่แก จัดการมัน โอเค เรียบร้อย ไปไปไปโอเซียต้าเปิด ultimate เลยเหรอ มันคุ้มไหมเนี่ย แล้วเราก็ดัน payload ตอนนี้โอ้ตายไปหนึ่งสุดยอดไปเลย <coughs> สเลดติดคออยู่ชิบหาย ไอฮันโซแม่งหลอยไก่ ไม่ได้ คลิปนี้อาจจะไม่มีการตัดต่อเยอะเหมือนคลิปปกติที่ผมทำสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากอาการคนเล่นแม่งเมา <laughs> ขี้เมาเกมมิ่งหรือเปล่าเนี่ย
And his name is John.
อ๋ออิ่ม เลอทักเลยทีเดียว อันนี้ผมไม่ได้นอนมา20 กว่าชั่วโมงแล้วเนี่ย ฮัลโหล ในคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่จังแกดบอกมีคนบอกว่าไม่ชอบผมพูดว่าฮัลโหล โอเคได้ฮัลโหลฮัลโหล โอ้เดี๋ยวไม่น่าฮัลโหลเลยชิบหาย ไม่น่าไปกวนตีนคนดูเขาเรียกว่าเวรกรรมตามมาติดๆเลยนะครับโอ้ ให้พี่เดินสะดวกเลยไอ้สอง ตอนนี้แม่งอิ่มมากครับ กลางคืนนี่ ซดมาม่าไป4 ซองฮัลโหล ตื่นมา ไม่ได้ตื่นดิตอนนี้ก็7 โมงเช้ากว่าๆครับแม่ง ตาค้างเลยชิบหาย เล่นโคตรชิวอ่ะโอเคมีฮันโซตายไม่ต้องไปชุบมันครับรอเพื่อน เราพวกแทงตายดีกว่าโอ้โห ได้แดกใครสักคนดิฮันโซพยายามซับเพื่อนไหมครับ ระหว่างที่เขาเล่นนี่กูทะเลถลายไปถึงนอกทะเลนะโอเครอเพื่อนตายเยอะแล้วค่อยชุบทีเดียว อย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตาย support เต็มที่โอ้เคออต้มไม่ได้ อย่าเพิ่งตายโอเค support easy ไม่ใช่ดิ support only นุกอาร์มนี่สุดยอดไปเลยโอเคขอ Hero Never Die ก่อนได้ไหม Hero Never Die ตื่นขึ้นมาใช้โอตายช่วยบ่ได้ ช่วยบ่ได้จริงๆดัน payload กันโอเคเรียบร้อย ขี้เมา Gaming victory ว่ะเอาว่ะ ได้ไงวะ คือแม่ง รอบตั้งใจเล่นดีๆแม่งเสือกแพ้พอ กูอาการเบลอๆไม่ใช่ดิกูอาการเหมือนคนบ้านี่ กูชนะได้ไง โอ้ได้ โอ้ยอิ่ม ยังจะกินต่อได้นะครับ น้ำผลไม้แม่งหมดแล้วก็เลยต้องให้ support เลยเฮ้ย support อุตส่าห์ฮิวอย่างดีโอ้พอดี level up เลย เดี๋ยวจบนี้ค่อยไป เปิดกล่องนะครับแต่ว่ามันมีอีกรอบหนึ่งไหมคุณสลับฝั่งกันจะได้เล่นหรือเปล่าถ้ายังมีคนเหลือในห้องนะถ้าไม่มีใครออกจากเกมไปแต่ตอนนี้แม่งกินอะไรต่อไม่ได้แล้วแม่งจุกจริงๆพุงจะขึ้นไว้ในชิบหายกินเยอะขนาดนี้โอเค เราหยิบมาเป็น Mercy เหมือนเดิมครับโอ้โหแล้ว ฝั่งนั้นแม่งเล่นออกกันหมดเลยเราน่าจะไม่ได้เล่นนะครับในรอบนี้โปสเตอร์พี่ Mercy ในโอลิมปิกนะครับ ตีไฟหน้าไป2ทีไหนๆก็ไหนๆนะครับเราจะได้เอามาเปิดกล่องกันผมนี่เวล84นะครับช่วงนี้เรียกได้ว่าผมเล่นทีไรนี่แม่งต้องอัดคลิปทุกทีคือนอกรอบนี่ผมแทบไม่ได้เล่นเลยก็เลยเวลยังอยู่กับที่นะครับ ได้อะไรวะเนี่ยโอ้โหสีฟ้า แล้วตังค์มัน240พี่จะ250ให้หน่อยก็ไม่ได้คือ250นี่แม่งสามารถเอาไปซื้อของใหม่ได้ไหมคุณอีก10 บาทตังค์มันถึงจะถึงนิดหน่อยให้ไม่ได้เหรอเดี๋ยวเรามา search ห้องนะครับหาเกมต่อไป ไหนวะเนี่ย ตังทอนี่มา อ่ะ2 บาทใครจะเอาเข้าไปเลยชิบหาย เฮ้ยมาแล้วว่ะ มาแล้ว พร้อมจะลุยกันมานานแล้วด่านเลยเนี่ย ฮานาบูล่า เฮ้ยด่านนี้ Mercy เล่นค่อนข้างได้ดีนะครับ หยิบพลิกมาเป็น Mercy เลย เอานะครับในรอบที่2นี้เราได้มาเล่นกับด่านฮานาบูล่าที่เป็นฝั่ง defense นะครับ มาดูว่ารอบนี้เราจะสามารถชนะ2ตาซ้อนได้หรือเปล่า รอบที่แล้วคนแม่งออกกันหมดเลยฝั่งตรงข้ามก็เลยไม่ได้เล่นต่อนะครับ ขณะผมสติสตังค์ไม่ค่อยดีคำหยาบก็ไม่มีนะคุณ ไม่ต้องคิดว่าจะได้เห็นผมหลุดคำหยาบแบบง่ายๆนะครับมันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะจะเห็นหลุดง่ายๆก็ตอนกูคุยกับเพื่อนนะครับโอเคเราเป็น support แต่ว่าเล่นเป็นสุมิตาจะดีกว่าไหมเจ๊สุมิตาจะโอเคมากกับแบบนี้ แต่ Mercy ก็ไม่เป็นไรเนาะเอ้าขึ้นไปด้านบนไม่ได้ ดีว่ามารับหน่อย อันย่องได้เลย Hello day โอ้ดูท่าเต้นพี่แกสวยมากอยากได้มั่ง อยากได้ นุ่งอามอยากได้ไม่มีตังค์ซื้อ มีแต่ทุกอาทาเป็นไงล่ะเชียร์ลีดเดอร์ เขาเรียกว่าเชียร์ลีดเดอร์เก่าประจำโรงเรียนครับ ไม่ใช่เชียร์ลีดเดอร์ดิเขาเรียกว่าดัมเมเยอร์ดิ Hello day เราก็พยายามซับดีว่าไปนะครับโอ้แมคครีเห็นเราอะ ยืนแอบมุมไม้ เรียกผมว่านุกอามุมตึกนะครับโหแม่งดีว่าบินไปนู่นอย่าเพิ่งตายนะรถฮอก โอเคพยายามฮิว ใจแข็งๆไว้เพื่อนอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งเดินเข้าไปแบบนั้นกูฮิวไม่ได้โอ้ frame rate ตกชิบหายแล้ว ออกมาก่อนออกมาก่อนมึงห้าวไปแล้วกูฮิวไม่ถึง ห้าขวดสู้มึง อ๋อแห้งแห้งมึงแห้งมึงบอกเลยว่าแห้งมึงโอ้โหกูหนีละลาก่อยเพื่อนเจอกันเมื่อชาติต้องการมีใครตามมาไหมเนี่ยโอ้ชิบหายแล้วพาล่าตาม กล้วยทอดแล้วไงวินโดว์เมเกอร์เปิด ultimate มารับหน่อย มารับหน่อยมารับหน่อยโอ้โหเกือบตายกูรอดมาได้ไงวะเนี่ย โอเคเกนจิจะมาฆ่าเราวะไม่ได้แดกบอกเลย โอ้แล้วเพื่อนตายไป2ตัวไม่ได้ ฮีโร่ได้ไม่ได้เอาแล้วไอ้นี่ตายไอ้นี่ตายไปเลยไม่ฟื้นขึ้นมาล่ะ โอเค พยายามฮิวนะครับโอ้เพื่อนจะตายโทษทีฮิวไม่ทันเพื่อน sorry จักรจี้หัวใจ โอ้เกนจิเปิด ultimate มาด้านบน ไม่ได้ ไม่ได้มันจะมาฆ่ากูแล้วโอเค โอ้โทษทีดีว่าฮิวบ่ทัน I am sorry จักรจี้หัวใจโอ้อีสาน หลบก่อนโอเคเรารอดนะครับ เพิ่ม damage จังแกร็บฮิวด้วยโอ้โหตายกูหนีแล้วแบบนี้ไม่ต้องล่อตีมากูโอ้ object กัน object แล้ว โอ้โห support ต้องมากัน object กูจะกันได้ไหมเนี่ยโอ้โหเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยต้องการกำลังเสริมไม่ได้โอ้โหตาย ถ้ามึงจะเยอะขนาดนี้นะครับกูไม่ใช่แท้งด้วยทีมไม่ไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ยมาช่วยกันหน่อยดิ อะไรวะทุกอาร์มนี่อยากเล่นแท้งมากตอนนี้ เล่น support แล้วแม่งไปหัวเขาไม่ได้โอเคฮิวจังแกรสไป ultimate เราใกล้มาแล้วครับรอไปชุบเพื่อน ตอนเขาตายเยอะๆนะครับโอเคไอ้เฮียที่ตาย <laughs> ชุบไม่ทัน sorry จักรจี้หัวใจเนี่ยทำไมต้องจักรจี้ด้วย เปลี่ยนเป็น <laughs> ชักเกยอร์ไม่ได้เหรอโอ้ดีมากจะตาย I need healing อ้าวระเบิดไปละ sorry heal บ่ทัน จัดการมัน จัดการมันมาไม่ได้จ้าโอ้โห กูตาย ทำไมฉันต้องมา sup พวกแกด้วย Mercy ไม่เข้าใจทำไม Mercy ต้องมา sup พวก noob แบบพวกแกด้วย บางที Mercy ก็อยากหวดนะมึงมาเปิด ultimate อะไรตรงนี้ พี่ครับพี่ครับผมนี่พี่ครับพี่ครับเลย เย็ดแมมมาเปิด ultimate อะไรตรงนี้มีใครมึงระเบิดบึ้มเล่นเป็นโอ้พาร่าพาร่าพาร่าโอ้โหจะตาย ผมกำลังจะตายโอเคได้ฮิวไอ้ตรงนี้มีดีมากนะครับเดี๋ยวต้องฮิวให้เพื่อน ไม่ได้ hero never die เพื่อนเราต้องไม่ตายจัดการมัน โอเคอีสานแล้วก็ตายไป เดี๋ยวแป๊บนึงคันแขนโอ้ กูเกาแขนอยู่ไงไอ้กล้วยทอดตอนนี้ผมมี ultimate แล้วนะเว้ยคุณเดี๋ยวรอจังหวะที่เพื่อนตายเยอะๆนะครับตายคนเดียวกูไม่ชุบบอกเลย โคตรเปลือง โอเค Roadhog heal เอาบัตเตียนตายหาไปด้านบน โอเค Roadhog ไม่ต้องมาเก็บฮิวพี่ฮิวให้อยู่ไอ้สอง มาตรงนี้ดีมากโอเคฮิวไม่ทันตาย โอ้มาซับเนี่ยเพื่อนตายหากันหมดทั้งทีมโอ้แม่งพาร่าวะ แม่งพาร่าโอ้ฝั่งมันเล่นนั่นว่ะคุณ เรียกว่าอะไรนะ บาเตียน มีคนมารับไหมเนี่ยมารับหน่อยโอเคขอบคุณมากดีมาก บนคนนี้เราจะไม่มีวันลืม โอ้แล้วพี่แกไปเล่น Widowmaker คิดอะไรอยู่ฮัลโหล พี่แกเล่น defense โอ้โหแล้วคนในทีมแม่ง AFK ไปคนหนึ่งครับ ทำไมผมต้องมาเจอทีมอะไรแบบนี้แต่เช้าด้วย บางทีก็อยากถามตัวเองนะ อาจจะเป็นเวรกรรมของตัวเองที่เคยทำมาก่อนก็ได้นะครับเคยทำกับเขามาก่อน โอ้ shit ตื่นขึ้นมา หลังหน้าแปรงฟันโอ้โหแล้ว ใครมาดากอนดากอนมีคำมีแล้วตายเนี่ยโอเค Widowmaker เปิด ultimate ครับ No one can hide from my sight โอ้โหตายตายตายดิโดนซับตบเป็นไงล่ะมึงลูกอาร์มนี่สุดๆครับมาฮิว Widowmaker ต่อ แกจะต้องไม่ตาย โอ้โลฮอกอย่าเพิ่งตายโอ้ช่วยบอได้จริงๆช่วยบอได้ตรงนี้มีดีมากครับเอาตายฮะตกตึก โอ้ศพพี่เก็บอยู่ด้านล่างโอ้เจนจิเจนจิไม่ได้ตายลาก่อยทุบทุบหวดยับลูกอาร์มนี่โหดจริงๆอู้ไม่ตายหนีก่อนครับมันลุมมันลุมลุมได้ลุมได้โอ้โห ลุมได้จะเยอะพอบอกเลยว่าไม่ไหว ยังไงก็ไม่ไหวจริงๆหรือจะไหววะเพราะว่า มีคนเข้ามาเติมใหม่นะครับเมื่อกี้มีคนออกจากเกมไปในฝั่งเรา แล้วก็มีเหมยมาเติมหรือเปล่าถ้า ไม่ผิดน่าจะเป็นเหมยเข้ามาใหม่นะครับ แท้งเรายังมี2คนเหมือนเดิม ก็ใช้ได้อยู่นะพี่ Widowmaker พี่แกก็ซุ่มจัง โอ้พาร่าไม่ได้ไม่ยึดไม่ยึดหวดกับซับปะล่ะโอ้โหบันไดอยู่ไหน ต้องการขึ้นบันไดด่วน โอเคแล้วเอาเหมยพี่แกมายืนอะไรตรงนี้เนี่ยเหมยไปแช่มันดิ รู้หน้าที่ตัวเองโอ้เกนจิเกนจิเกนจิอย่าเพิ่งตายฮีโร่ได้วะได้ไม่ใช่เกนจิเดี๋ยวนี้มัน แม่คลีลาก่อยจ้าเดี๋ยวไปกินกระเพาะปลานะลูก โอเค เหมยอย่าเพิ่งตายเหมยอย่าเพิ่งตายพี่ฮิวอยู่นะไอ้สองโอพาร่าด้านบนชิบหายแล้วโอ้ตายได้เวลาพี่ครับรู้สึกว่ากระเพาะแม่งเริ่มว่างแล้ว บ่นไปมาก คือทั้งคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับในคลิปนี้มีแต่ผมบ่นนะเว้ย แม่งฮึกเหมือนดูดม้าเลยชิบหาย จริงๆก็ไม่เคยดูดนะครับ สารเสพติดนี่อย่าไปยุ่งครับเพราะว่าผมนี่ก็ไม่ค่อยยุ่งไม่ค่อยชอบไม่ชอบด้วยแหละ บุหรี่ผมเคยลองนะ เคยลองแต่ก็ไม่ชอบ กูจะมาบอกเขาทำไมเนี่ย เพื่อนผมไม่ชอบหลายคนเลยแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าเป็นไรอ่ะตอนเด็กๆเคยได้กลิ่น เคยไม่ชอบตอนเด็กตอนโตมาก็เลยยังไม่ชอบอยู่ดีแต่ว่าเรื่องสมุนไพรนี่ไว้ใจผม ผมมี ultimate แล้วคุณ จริงๆแม่งมีมานานมากแต่ว่ากูลืมสังเกตโอ้โหเกนจิรอเพื่อนเราตายครับ แล้วเพื่อนกูตายแล้ว hero never die เลยละมึง surprise motherfucker บอกเลยเกนจิอ้าวพี่แกหายไปไหนละ ว่าจะเรียกให้เพื่อนมา แก้ตัว อ๋อติดพิษ Widowmaker อีกใช่ไหม เดินเข้าบ้านมีอยู่แบบ ไม่ต้องไปไกลครับถ้าเลื่อนรถเนี่ยบ้านอยู่ใกล้ๆเดินกลับบ้านก็ได้ โอเคใครจะตายวะเนี่ยใครกำลังจะตายเหมย โอเคเหมยมีฮิวตัวเองนะครับโอ้เหมยเหมยอย่าเพิ่งตายเหมยอย่าเพิ่งตายพี่มาแล้วนะน้องน้องเหมยของพี่พี่นี่ฮิวอย่างดีใครต้องการนี่ healing บอกพี่มา โอเคเหมยออกมาลูก เฮ้ยจัดการมันจัดการมัน นี่2 รุม 1 2 รุม 1ไปเลย ดีว่าเหมือนต้องการ I need healing นะครับ ฮิวให้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกูเกาจมูกอยู่ไอ้กล้วยทอด เวลาเลยอีก40 วินะครับ บอกเลยว่าคลิปนี้กูชิลมากครับคุณ ผมนี่ชิลมาก เดินไปบ่นไปแล้วก็กินไปนะครับเวลาเราอีก15 วินะครับ ผมมี ultimate ด้วย ถ้าฝั่งเขามาออกกันแล้วน่าจะได้อยู่ โอ้ยใครเพื่อนจะตายไม่ได้ พี่บินขึ้นมาฮิว พี่บินขึ้นมาฮิว โอ้ชิบหายละ อย่าบอกว่าอีสานยิงมาโอเคไม่ได้แดก เออพาร่าว่ะ โอเคใครไม่อีสานเนี่ย โอเคตาย Victory จ้าเขาเรียกว่าลูกอามสองตาติดครับ วันนี้ไปกินอะไรมา สงสัยไปพีมาเยอะเกินไปนะครับ ก็เลยเกิดอาการชนะแบบมึนงง มาดู Play of the Game ครับ เป็นนุ้งแซมนะครับ นุ้งแซมของเราเล่นกันจิ นุ้งแซมนี่ฝั่งเราหรือฝั่งเขาวะ รู้สึกว่าจะเป็นฝั่งเขานะครับ ที่นี่ไง แต่ว่าก็โดน surprise motherfucker ที่เรา ชุบเพื่อนมาฆ่านะครับ ทำไมไม่เก็บช็อตที่เราชุบขึ้นมาวะ โอเค ให้ Mercy ด้วย ซับไม่ขนาดนี้เนี่ย ซับแบบมึนเมา ซับแบบเมาบ้องเลยครับ <laughs> โคตรเมาอ่ะ โอเค ไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like Subscribe ปุ่มด้านล่างสีแดงๆด้วยนะครับ เอาละครับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม ลาก่อยอี